สวัสดีทุกคนค่ะ เรามาชมงานแฟชั่นเสื้อสวยๆกันนะคะ เป็นสินค้ามือสองที่ซักและทำความสะอาดแล้วเรียบร้อยนะคะ ในคลิปวิดีโอนี้อก สี่สิบ บวกทุกตัวเลยค่ะพี่ๆค่ะ ราคาตัวละ หกสิบเก้า บาทค่ะ ซื้อครบ สาม ตัวขึ้นไป สองร้อยเจ็ด บาทส่งฟรี ถ้าสนใจตัวไหนแคปภาพทักแชทเลย สำหรับพี่ๆที่รับชมน้องเอ๋ทาง YouTube น้องเอ๋จะทิ้งเบอร์โทรไว้ให้ เมมเบอร์น้องเอ๋เสร็จแล้วทักหาน้องเอ๋ทาง LINE ได้เลย แต่ถ้าท่านไหนเล่น LINE ไม่เป็น พี่ๆต้องไว้ใจน้องเอ๋ให้น้องเอ๋จัดเซตให้โทรมาบอกได้ จะเอาแขนสั้นแขนยาวสีนั้นสีนี้ น้องเอ๋จะจัดให้ใกล้เคียงที่สุดตามความต้องการนะคะ พี่ๆขาโทรมาสั่งได้ค่ะ เอาละค่ะ ในคลิปวิดีโอนี้ก็จะเป็นเพียงตัวอย่างเท่านั้น ยังมีสต็อกหลังบ้าน ขอดูภาพเพิ่มเติมหลังบ้านได้เลยนะ ตัวที่หนึ่งค่ะ อก สี่สิบสี่ ผ้าสวย ลายสวย ใส่สบาย ดูหรู ดูหราเหลือเกินนะคะ ตัวนี้พี่ๆค่ะ ด้านหน้า ด้านหลังค่ะ อก สี่สิบสี่ นะคะ ไปต่อกันที่ตัวต่อไป อก สี่สิบสอง อ๋อ เป็นสีพาสเทลตัดกับสีเข้ม สีสันสวยงดงามเหลือเกิน เวลาใส่ออกมาแล้วจะน่ารักขนาดไหน อ่า ชอบตัวนี้แคปภาพมาเลย พยายามจะทำให้พี่ๆได้แคปภาพได้อย่างแม่นยำนะคะ ไปต่อกันที่ตัวต่อไปค่ะ อก สี่สิบ ค่ะ นี่คือสินค้าขายดีของที่ร้านเลยพี่ๆ โอ้โห คือแล้วไม่ใช่มีของตลอดด้วยนะ เพราะว่าเป็นสินค้ามือสองมันไม่ได้แบบผลิต ใช่ไหมคะ พี่ๆ บางทีแบบเนื้อผ้าบางตัวเป็นพันเลยนะ ที่อยู่ในคลิปวิดีโอเนี้ย สี่สิบ ค่ะ อก สี่สิบ สีแดงสวยแจ่มมาก โอ้โห ราคาแบบนี้พี่ๆ อย่าไปคิดเลยว่าพี่ไม่กล้าใส่สีแดง พี่ไม่กล้าใส่สีดำ ราคาแบบนี้ใส่ให้ครบทุกสีเชื่อน้องเอ๋นะ ต่อไปค่ะ สี่สิบหก สีน้ำตาลลายริ้วๆ โอ้ยคุณนายมาก ตัวนี้ผู้ดี ผู้ดีคุณนายคุณนายค่ะ อก สี่สิบหก นะคะ ดูเนื้อผ้าใกล้ๆค่ะว่าสวยและใหม่ขนาดไหนนะคะ พี่ๆค่ะ เนี่ยเนื้อผ้าผิวสัมผัสส่วนทรงเนี่ย ดูแพงดูรวยเหลือเกินพี่ๆในราคา หกสิบเก้า บาทเท่านั้นนะคะ สีดำค่ะ คอเชิ้ตพี่ๆ อันนี้ก็ใส่ได้ตลอดอย่างเงี้ยสวยเรียบหรูค่ะ อก สี่สิบสอง อก สี่สิบสอง พี่ๆค่ะ ราคาเท่านี้เนาะ โอ้เปลี่ยนเสื้อกันได้ทุกวัน เราไม่ต้องใส่เสื้อซ้ำกันแล้ว ราคาแบบนี้ ต่อไป เสื้อแขนกุดเสื้อกล้ามนะคะ อก สี่สิบหก ค่ะ ใส่สวยใส่สบาย ขี้หงุดหงิด ขี้โมโห ขี้โวยวาย ต้องใส่เสื้อร้านน้องเอ๋นะคะ ใส่แล้วอารมณ์ดีค่ะ ใส่แล้วสวยนะคะ มีเชือกผูกข้างหน้านะคะ พี่ๆขา ด้านหน้า ด้านหลังตัวนี้ ต่อไปแคปภาพมานะ อก สี่สิบแปด สีน้ำเงิน โอ้โห พี่ๆขา คือตั้งแต่อก สี่สิบ ถึง สี่สิบแปด อะใส่ได้เลยนะคะ เพราะว่า เพราะว่าเราใส่แบบ oversize เราไม่เน้นเข้ารูปอะเสื้อแนวเนี้ย อ่า เน้นใส่สวยใส่สบาย อ่า กินหมูกระทงหมูกระทะก็ว่ากันไปค่ะ อารมณ์แบบนั้นนะ สวยเรียบหรูดูดีแล้วก็สบายด้วย อก สี่สิบสี่ โอ้โห เป็นลายดอกนะคะ พื้นดำลายดอก สวยมาก น่ารักมาก ชอบความสบายสบาย น่ารัก น่ารัก พี่ๆตัวนี้เหมือนตุ๊กตาเลยค่ะ ตัวต่อไปอก สี่สิบ ค่ะ สวยๆ หวานๆค่ะ อก สี่สิบ นะคะ ทุกคนค่ะ สวยมากค่ะ ด้านหน้า แล้วก็ด้านหลัง อื้อหือ ราคาดี ผ้าดี แล้วงานเหมือนใหม่เลย อก สี่สิบ ค่ะ ตัวนี้อก สี่สิบ นะคะ อ่า ดูความสวย น่ารัก <coughs> ขออภัยค่ะ อ่า พี่ๆค่ะ อยากได้ตัวไหนนะคะ แคปภาพมาเลย ต่อไปค่ะ อก สี่สิบ ค่ะ ลายสกอตนะคะ ลายสวยน่ารักมาก อู้ใส่กระทับในใส่พับแขนพี่ๆค่ะ มันสวยมันน่ารักมากๆเลยอย่างเงี้ยพี่ๆเห็นไหม เห็นไหม เออ ราคาแบบนี้เราต้องมีทุกเฉดสีแล้ว อก สี่สิบแปด อารมณ์คล้ายๆเสื้อพื้นเมืองค่ะ อารมณ์แบบเนื้อผ้าลายผ้าแบบเหมือนผ้าพื้นเมืองนะคะ อก สี่สิบแปด ค่ะ สี่สิบแปด นะคะ ด้านหน้า ด้านหลัง ต่อไป อือหือ สีแดงตัวนี้ค่ะ อก สี่สิบหก สี่สิบหก ตัวนี้คือพี่ๆค่ะ จะหาเสื้อใส่อยู่บ้าน จะหาเสื้อทับใน ใส่กับกางเกง มีเสื้อคลุมอะไรอย่างเงี้ย มันเอาไปเล่นได้แบบหลายรูปแบบมากเลย แล้วไม่ใหม่ดูค่ะ ดูความน่ารักของของงานดูสีสันสวยสดมากเลย ใส่อยู่บ้านก็ได้นะคะ ใส่เบื่อแล้วก็ โอ้โห ใส่นอนไปปะแป้งไปอย่างนี้ อก สี่สิบ สีชมพูลายจุดค่ะ อก สี่สิบ สีชมพูลายจุดค่ะ สวยสดเหลือเกิน ชอบตัวไหนแคปมานะคะ อุ้ยพี่ของจริง สี สีออกแนวแบบสีกะปินะคะ อก สี่สิบหก อก สี่สิบหก ผ้าใหม่มาก แต่ด้วยความที่เขาเป็นสีกะปิพี่ๆ เขาไม่ใช่งานเก่านะ แต่สีเขาเป็นแบบนี้ ตัวนี้เนื้อผ้าเขาใหม่แล้วก็น่ารัก แล้วก็พี่ๆได้ใส่พี่ๆชอบแน่นอนค่ะ นะคะ เขาเป็นสีแบบนี้เลย อก สี่สิบสี่ นะคะ อก สี่สิบสี่ ลายสวยสวย โอ้โห ใส่สวยใส่สบาย ใส่แบบเป็นคุณหญิงคุณนายใส่แล้วดูดี ใส่แล้วดูเหมือนเศรษฐีเก่า ใส่แล้วดูเหมือนรวยมาตั้งแต่เกิด ก็น้องเอ๋เห็น น้องเอ๋เห็นอะคนรวยๆใส่เสื้ออย่างนี้กันเยอะอะ จริงๆ พูดไม่ได้พูดเล่นนะคะ พี่ๆคนรวยๆใส่เสื้ออย่างนี้กันเยอะมากเลย เพราะว่าปกติเขาซื้อกันตัวละเจ็ดแปดร้อยนะ เขาไม่ได้ซื้อหกสิบเก้าบาทนะแบบเนี้ย ตั้งแต่ตอนหนูเด็กๆหนูก็ไม่เคยรู้ราคาเสื้อพวกนี้หรอก แต่หนูคิดว่าแพงแหละ เพราะเห็นบนห้างก็แพง เห็นคนรวยๆเขาใส่กันเยอะแบบเนี้ย อ่า วันหนึ่งได้มีโอกาสหาของได้ขายของได้ พี่รู้ไว้เลยนะ เสื้อพวกนี้คือดูรวยแน่นอนนะคะ อกสี่สิบค่ะ อกสี่สิบถ้าซื้อใหม่ตัวหนึ่งต้องมีหลายร้อยหลักพันนะคะ งานดีๆ อู้ยสวยๆ คอสวยๆ สีสวยๆ แบบนี้นะ ด้านหน้าด้านหลัง ต่อไป ลายสวยจัง อกสี่สิบสองเป็นคอจีน เป็นคอจีนเป็นผ้ามีลายนะคะ เนื้อผ้าแบบ อารมณ์แบบ ไม่รู้อะค่ะ ไม่รู้จักผ้าเรียกผ้าไม่ถูก ว่าจะศึกษาอยู่แต่ยังไม่ได้ศึกษาเลยขออภัยด้วยรีวิวตามความรู้สึกมันสวย <laughs> รีวิวตามความรู้สึกมันสวยมากอะพี่ๆดูดิ เอามันสวยจริงๆนะสีมันแบบเนี้ย คือราคาแบบน้องเอ๋อะพี่ๆพี่ๆสามารถแบบใส่ได้สวยแบบ ทุกสีเลยปะแขนสั้นแขนยาวพี่ๆสะสมไปเถอะ อกสี่สิบตัวนี้ออกแนวพื้นเมืองนะคะ สีเขียวตัดกับสีดำโคตรสวยเลยค่ะ พี่ๆน้องเอ๋ขอโทษนะ มันสวยจริงๆ อารมณ์มันบอกแบบนั้นน่ะ มันก็มาโคตรสวยอ่ะ จริงๆ ตัวนี้สวยใหม่เอี่ยมใหม่กริบเลยอ่ะ อุ้ยงานปักตรงนี้น่ะ โอ้ยตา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 ย เห็นไหม อ่ะ ต่อไป อุ๊ย อกสี่สิบผ่าข้าง อกสี่สิบผ่าข้างสวยๆพี่ๆค่ะ ดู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 ลายดอกสวยมาก ลายดอกสวยมากเลยนะคะ อ่ะ ดูค่ะ จะส่งกรานต์แล้ว หาเสื้อลายดอกไปไว้ใส่กัน เร็ว หกสิบเก้าบาท ตัวนี้อกสี่สิบ สาวๆอกสามหกสามแปดใส่ได้ อกสี่สิบค่ะ สวยอีกแล้วพี่ๆค่ะ นี่น้องเอ๋น่ะ พี่ๆกว่าจะได้งานมาแต่ละรอบรอนานมากเลยนะ แล้วกว่าจะได้รีวิวผู้ซักแล้วอบดูอบอีก ซักอีกอบอีกอ่ะ ให้แบบ โอ้ทำให้อย่างดีเลยพี่ๆ ไปถึงก็พร้อมใส่ได้เลยอ่ะ สวยมากค่ะตัวเนี้ย อืม ดูสี อกสี่สิบสี่ค่ะ อกสี่สิบสี่ พี่ๆค่ะ ดูสี อะไรจะสวยขนาดนี้ น่ารักขนาดนี้ พี่ๆลองคิดดูดิ ใส่กับกางเกงอะไรก็สวยว่าปะ เอาจริง เนี่ย ใส่กับเสื้อไหนก็สวยเชื่อหนู เอ้ย ใส่กับกางเกงกับกระโปรงแบบไหนก็สวย ใส่กับเสื้อว่าสั้น อกสี่สิบหก สวยมาก คุณนาย คุณนายค่ะตัวนี้ คุณนายเหลือเกินค่ะ ไฮโซมากเลยค่ะตัวนี้ค่ะ พี่ๆค่ะ ดูลายผ้า ดูทรงผ้า ดูทรงเสื้อ ใส่แล้วดูรวยเวอร์ น้องเอ๋เห็นคนรวยใส่เสื้อแบบนี้เยอะมาก จริงๆ พี่ๆ เนี่ยงานพวกนี้คืองานแพงมาก่อนนะคะ สี่สิบสอง ตัวนี้ของจริงสวยมากค่ะพี่ๆค่ะ ของจริงสวยมากเลย คือพี่ๆท่านไหนเล่นไลน์ไม่เป็นนะ น้องเอ๋ขอแนะนำนะว่าพี่ก็ให้หนูจัดเซตให้ได้ แต่พี่ต้องมีความไว้ใจหนู แต่หนูรบกวนว่าพี่ระบุสีให้หนูชัดเจนนิดนึงเด้อแขนสั้นแขนยาวระบุให้หนูชัดเจนนิดนึงนะคะ เพราะว่าบางครั้งนะน้องเอ๋ไม่ทราบหรอกว่าพี่จะใส่แขนสั้นไหม พี่จะใส่แขนยาวไหม น้องเห็นแค่ว่าสมมติพี่แจ้งมาโอเคสี่สิบ สี่สิบสองอะไรเงี้ย หนูก็จะคัดตัวที่สวยที่สุดในสายตาของหนู แต่บางทีมันไม่ได้สวยในสายตาของพี่ๆอ่ะทีเนี้ยความสวยของเรามันไม่เหมือนกัน น้องเอกเข้าใจได้ และก็สามารถเปลี่ยนให้กับพี่ๆได้โดยที่ไม่ซีเรียสอะไรใดๆทั้งสิ้นบริการคืองานของหนูนะคะพี่ๆแต่ว่าพี่ๆระบุกับหนูเลยอ่ะพี่เอาแขนแขนยาวได้เชิ้ตได้อ่าได้ทุกสีอย่างเงี้ยอ่าน้องเอ๋ก็จะคัดที่สวยที่สุดพลาเกิดเท่าที่หนูจะทำให้ได้แต่บางท่านอาจจะไม่ได้ใส่สีเข้มไม่ได้ใส่สีสดอะไรอย่างเงี้ยนะคะบอกหนูนะคะ สี่สิบสองค่ะ สี่สิบสอง ทำไมน่ารักอย่างนี้ แหมกระเป๋าเสื้อก็ยังมีแบบนี้เนาะลายสก๊อตอะขายดีมากเลยนะทั้งทั้งที่ก็ไม่ได้มีมาเยอะหรอกแต่ว่าเวลามาก็คือจะหมดตลอดนะคะสำหรับลายสก๊อตมันดูรวยอะพี่ๆมันเป็นดูเป็นเศรษฐีอะน้องเคยเห็นคนใส่เสื้อพวกนี้มีแต่คนรวยๆทั้งนั้นเลยนะเอาจริง ต่อไปค่ะอกสี่สิบอุ้ยเนื้อผ้าเด้งผ้าเด้งผ้าดีสีสวยมากเลยคือเห็นแล้วแบบรู้เลยว่าเสื้อตัวนี้คือต้องใส่สบายที่สุดอ่ะคนขี้หงุดหงิดขี้ร้อนขี้โมโหขี้โวยวายนะมาเจอเสื้อร้านน้องเอ๋นะคะอารมณ์ดีสบายใจกันทุกคนนะคะอกสี่สิบค่ะ ต่อไปค่ะ อกสี่สิบค่ะโอ้โหพี่ๆตัวนี้นะคมเข้มลวดลายดีลวดลายสวย สีสวยมากค่ะ อยากให้ได้อ่ะอยากให้ลองอ่ะจริงๆถ้าลองเลยจะติดใจเลยค่ะสวยเวอร์อือหือ อือหืออกสี่สิบแปด อกสี่สิบแปดสวยโคตรโคตร ขออภัยค่ะพูดไม่เพราะอีกแล้วก็มันสวยก็มันสวยอ่ะพี่ๆให้หนูทำไง ให้น้องเอ๋ทำไง สี่สิบแปดค่ะคือพี่ๆท่านไหนที่อกสี่สิบบวกนะคะเสื้อตัวนี้เป็นเสื้อที่ไม่ได้เน้นใส่เข้ารูปยิ่งเป็น oversize ยิ่งสวย สี่สิบถึงสี่สิบแปด ใส่สวยเลยไม่ต้องกังวลว่าอู้จะดูหลวมเกินไปงานตัวนี้คืองาน oversize อยู่แล้วนะคะขอแค่ไม่เกินสี่สิบแปดก็พออุ้ยตายแล้วไม่อยากวางตัวนี้เลย ตัวหนูเองยังอยากได้เลยอ่ะ อันนี้แบบออกแนวพื้นบ้านพื้นเมืองอีกแล้วน่ารักอีกแล้วค่ะเป็นงานปักงานปักแพงมากนะคะอกสี่สิบค่ะ งานปักแพงค่ะพี่เนื้อพงเนื้อผ้าเนี่ยเสื้อพวกเนี้ยพี่ๆน้องเอ๋ก็เห็นมีแต่คนรวยๆทั้งนั้นเลยนะที่ใส่อะเคยสังเกตไหมเคยสังเกตไหมอารมณ์ประมาณนี้เลยอ่าของหนูอาจจะไม่ได้ใหม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะแต่ราคาแต่ความสวยก็คือแบบ คุ้มอะ คุ้มจริงๆเปลี่ยนเสื้อทุกวันไปเลยนะพี่ๆนะอกสี่สิบสองค่ะเป็นเป็นแขน แขนกูดนะแบบมีแขนออกมานิดนึงอ่ะพี่ๆเออออกแนวนักเลงนักเลงหน่อยอารมณ์แบบว่า ลูกคนรวยเอาแต่ใจอ่ะเสื้อตัวเนี้ย <laughs> ใส่แล้วเหมือนลูกคนรวยแล้วเอาแต่ใจอย่างนั้นเลยอ่ะจริงๆสวยค่ะกลายเป็น character นั้นไปเลยดูดิ แต่สวยนะสวยแล้วใหม่จริงๆ ต่อไปอกสี่สิบสี่ค่ะ อกสี่สิบสี่อื้อหือสีสวยมากเลยอ่ะ ลายก็สวยมากเลย ข้างหน้าข้างหลังสวยมาก พี่ๆค่ะเอาไว้ใส่ ราคานี้มันคุ้มอ่ะเนาะต่อไปค่ะอกสี่สิบสี่ค่ะโอ้โห คุณนายค่ะ อารมณ์แบบคุณหญิงคุณนายเดินไปไหนคนต้องเรียกคุณนายค่ะ เสื้อตัวนี้ ค่ะ เท่านั้น คุณผู้หญิงเท่านั้น คุณนายเท่านั้น ในราคา หกสิบเก้า บาท แล้วดูดีขนาดนี้พี่พี่ขาเชื่อหนูเถอะ หนูหาของดีมาให้กับพี่พี่ต่อไป อก สี่สิบสอง อก สี่สิบสอง น่ารักเวอร์ เสื้อตัวนี้คือแบบน่ารักเวอร์ เป็น เป็นผู้หญิงที่แบบมีความน่ารักและมีความเซ็กซี่ในตัวนะคะ เล็กๆเบาๆ ด้านหลังมีแหวกด้วยนะ มีแฉกๆนิดนึง น่ารักมากค่ะ เนื้อผ้าดีแล้วก็ไม้ใหม่พี่ๆ ใหม่แบบใหม่มากอ่ะ อุ๊ย สีสันสงกรานต์นะคะ ป๊อปแป๊บป๊อปแป๊บก็จะสงกรานต์แล้วค่ะ อกสี่สิบค่ะ อกสี่สิบ พี่ๆ พี่ใส่สีแล้วไม่สวยไม่เชื่อ พี่เชื่อหนูสิทุกคนใส่สีได้สวยหมดแหละ จะผิวสีไหนก็ใส่ได้ พี่เชื่อหนูคือหนูขายราคาเนี้ยหนูอยากให้ลูกค้าได้ใส่เสื้อทุกสีจริงๆ อยากให้ลูกค้าได้ใส่เสื้อลายดอกลายเล็กลายใหญ่หนูอยากให้ได้ใส่จริงๆ อืม พี่ สีสีดำ ใส่ได้ดูมีพลังมันดีทุกสีอยู่แล้วค่ะ ตัวนี้อกสี่สิบค่ะ เป็นลายเสือเล็กๆ น่ารักมาก อกสี่สิบ อกสี่สิบนะคะ สวย สวยทุกตัว อกสี่สิบสี่ค่ะ ลายดอกมาแล้ว สงกรานต์ซื้อไว้เถอะพี่ๆ เอาไปใส่เล่นสงกรานต์เลอะก็ไม่ต้องกลัวแล้วค่ะแบบเนี้ยเออใช่ป่ะ ถ้ามันไม่เลอะก็เก็บไว้ใส่ได้ทั้งปี ใส่สวยๆ ใส่สบายๆนะคะ ต่อไปค่ะ สี่สิบหกค่ะ สี่สิบหก ตัวนี้เป็นสีเขียวพาสเทล เป็นสีเขียวพาสเทล เสียขาดูคงดูคอให้พี่ก่อนเด้อ คอน่ะ พับออกมาดีๆ <laughs> นี่ค่ะ สวยนะคะ คอไม่ได้หายไปไหนนะคะ น้องทีมงานบางทีก็ลืมดู พี่ๆบางทีทำเสื้อทีหลายร้อยตัวเนาะ ก็ต้องขอโทษขออภัยหากเกิดการผิดพลาด แต่ให้พี่ๆรู้ว่าเราไม่ได้ตั้งใจนะ เราพร้อมจะปรับปรุงและแก้ไขให้ไม่ต้องห่วงเด้อ อกสี่สิบสี่ค่ะ อุ้ยออกเป็นแบบว่าน้ำตาลทองอะ ดูรวยเวอร์เลยนะตัวเนี้ย ใส่แล้วดูรวยอะ ดูมีคลาสมากเลยอะ พี่ๆดูดิ น้ำตาลทองนะคะ ชอบตัวนี้ทักมาได้เลยค่ะ ต่อไปอกสี่สิบแปดค่ะ สีน้ำตาลตัวนี้ พี่ๆค่ะ สีน้ำตาลนี่คือสีนางพญาเลยนะ นี่คือสีที่แบบมีพลังการดึงดูดขั้นรุนแรง ใส่แล้วสวยเวอร์ค่ะ ต่อไปค่ะ อืม อกสี่สิบสี่ค่ะ ตัวนี้สวยมากเลยนะคะ อกสี่สิบสี่ค่ะ อันนี้น้องเอ๋ก็มาอัปเดตมารีวิวให้กับพี่ๆเนาะ คือนี่คือสินค้าขายดีที่ร้านเลยก็คือ ขอบพระคุณทุกท่านที่ที่แบบให้การตอบรับนะคะ เราจะสรรหามาให้ยากเย็นแค่ไหนก็จะหามาให้นะคะ สวยๆ ราคาเบาๆ อกสี่สิบสี่ค่ะ ตัวนี้ อกสี่สิบสี่ ลายดอกเล็กๆ น่ารักน่ารัก ด้านหน้า ด้านหลัง ต่อไป อก สี่สิบสี่ นะคะ เป็นแขนกุดค่ะ พี่ขาลายสวยค่ะ ใส่สวยใส่สบายนะคะ รับรองได้เลยว่าคนขี้หงุดหงิดคนขี้วายๆมาเจอเสื้อน้องเอ๋เนี่ยหลับสบายกันทุกคนค่ะ ต่อไปอก สี่สิบสอง สวยพาสเทล เป็นแนวพาสเทลไล่เฉดสีได้อย่างสวยงดงามลวดลาย โอ้ยผสมผสาน มีความผสมผสาน มีความแบบ ดูดี สวยขนาดไหน ตัวต่อไป โอ้ยอก สี่สิบสี่ ตัวนี้ขนลุกเลยค่ะ กุหลาบค่ะ พื้นน้ำเงินนอกจากจะสวยแล้วสีสดแล้วเนื้อผ้าคือดีมาก เนื้อผ้าคือดีมากเลยค่ะตัวนี้ ต่อไปอก สี่สิบสอง ค่ะ พี่ๆขานอกจากที่น้องเอ๋รีวิวแล้วยังมีหลังบ้านอีกนะ ขอภาพเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ขอดูภาพเพิ่มเติมได้เลยค่ะ ด้านหน้า ด้านหลัง สวยๆ น่ารักน่ารักค่ะ ต่อไปค่ะ สีดำ อก สี่สิบสี่ ค่ะ เรียบหรูและดูดี ใส่สวยใส่สบาย ได้ใช้ได้หลายโอกาส ดูแพงด้วยค่ะตัวนี้ อ่า ดูเลย ดูเลยค่ะ สวย สวยมาก อืม สี่สิบสอง ค่ะ ลายหัวใจ ดูใกล้ๆนะพี่ๆนะ สี่สิบสอง ผ้าสวยผ้าใหม่ผ้าดีเวอร์ อ่า นี่ค่ะ สี่สิบสอง นะคะ ด้านหน้า ด้านหลังค่ะ ต่อไป สี่สิบสอง ค่ะ คอสวยแขนสวยลายสวยสวยนะคะ ด้านหน้าด้านหลังค่ะ นี่ใส่แล้วน่ารักมากเลยนะคะ ทุกคนค่ะ ไม่อยากวางอะสวยทุกตัว แต่ก็อยากให้ดูหลายๆตัว ต่อไปค่ะ สี่สิบแปด ค่ะ สี่สิบแปด นะคะ ผ้าสวยมาก เรียบหรูมาก อยากให้เห็นของจริง ถ้าได้ใส่แล้วจะบอกว่า โอ้ very good นะคะ ไปต่อกันที่ตัวต่อไปนะคะ อก สี่สิบสอง ลายสวยมาก ลายดูรวยอ่ะ ลายดูแบบมหาเศรษฐีมากเลย ลายแบบเป็นคนที่แบบมีแฟชั่นในตัว เป็นคนที่ไม่แคร์ใคร ฉันรวยแต่ฉันไม่สนใจใครทั้งนั้น อารมณ์แบบรวยแต่เอาแต่ใจตัวเอง อะไรอย่างนี้นะคะ พี่ๆขาอ่ะ ไม่รู้ความรู้สึกมันบอกแบบนั้นค่ะ ต่อไปค่ะ สี่สิบแปด ลายสก๊อตตัวนี้สวยมาก ลายสก๊อตตัวนี้สวยมากเลยค่ะ สี่สิบแปด พี่คะ ลายสก๊อตเนี่ยเป็นงานที่ฮิตตลอดกาลเลยนะ ปิดท้ายที่ตัวนี้เลยค่ะเสีย สก๊อตอะฮิตตลอดกาล ใส่ได้ทุกฤดูกาลตลอดไป จะใส่เป็น oversize หรือใส่พอดีตัว อ่ะ พี่ๆเลือกเอาเลยเนาะ อก สี่สิบแปด ตั้งแต่อก สี่สิบบวกใส่สวยเลย ขอบพระคุณที่รับชมคลิปวิดีโอของเอกค่ะ นะคะ อยากได้ตัวไหนก็ทักมาเลย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย